สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องพยากรณ์ของหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซีนะคะ อันนี้จะเป็นชาวราศีมีนนะคะ ในปี 2566 นี้ชาวราศีมีนจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก่อนที่จะมาฟังคำทำนายฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่หมอด้วยนะคะ ดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่เป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับพลังงานด้านบวกไปนะคะ ไพ่ในตำแหน่งตัวตนของคุณเนี่ยได้ไพ่สี่เหรียญนะคะสี่เหรียญเนี่ยคุณจะมีแนวทางทางด้านการจัดสรรทางด้านการเงินการลงทุนมากขึ้น นะคะ หรือว่าคุณจะ มีแนวทางทางด้านการลงทุนใหม่ๆนะคะ หรือว่าทางด้านการออมเงินใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น มีการวางระเบียบจัดสรรเรื่องการเงินเนี่ยเป็นระเบียบแบบแผนเพิ่มมากขึ้น รู้จักใช้เงินใช้ทองมากขึ้น รู้จักคุณค่าของการใช้เงินมากขึ้นนะคะ ไพ่ใบที่2คือไพ่ The Moon นะคะ บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะแบบมีความคิดนะคะ คิดมาก คิดฟุ้งซ่านก็มีนะคะ บางรายนะคะ คิดมากนอนดึก นะคะ หรือบางคนที่ทำงานอยู่ทางด้าน งานครีเอทต่างๆนะคะ ทางด้านงานเขียน งานจินตนาการ ทางด้านการใช้ สมองทางด้านจินตนาการ คุณก็จะมีหัวคิดนะคะ ในช่วงตอนดึกๆ ตอนกลางคืนนะคะ อาจจะใช้เวลาในช่วงกลางคืนเนี่ยทำงานเยอะนะคะ มากขึ้นนะในปี 2566 นะคะ บางคนที่ทำงานเกี่ยวทางด้าน ความเป็นความตายของคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมอแพทย์พยาบาลนะคะ ศัลยกรรมตกแต่งต่างๆนะคะ ศัลยกรรมเสริมสวยความงามต่างๆนะคะ จะมีรายได้ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ รวมถึงนายหน้าประกันด้วยนะคะ ในปี 2566 เนี่ยนะคะ ธุรกิจทางด้านเสริมสวยความงาม หมอแพทย์พยาบาลนะคะ ผ่าตัดศัลยกรรมตกแต่งนะคะ หรือว่าประกันเนี่ยนะคะ จะมีความ เจริญรุ่งเรืองมากๆเลยในปี 2566 นะคะ คุณจะ ได้รับเงินนะคะ ในธุรกิจทางด้านนี้เนี่ยเป็นกอบเป็นกำนะคะ เพราะว่า โควิดก็เริ่มซาไปแล้วนะคะ คนก็จะหันมาสนใจ ทางด้านหน้าตานะคะ ความสวยความงามความเป็นไปของชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะ อาจจะมีการเพิ่มวงเงินประกันมากขึ้นก็ได้นะคะ คุณจะมีการประสบความสำเร็จในด้านการงานนะคะ ที่คุณทำอยู่นะ ราศีมีนนะคะ จะมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในเรื่องการงานที่ทำอยู่ จะหยิบจับอะไรก็เจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จไปหมดนะคะ มีเกณฑ์ขยับขยายธุรกิจได้ หาช่องทางในการทำเงินทำทองอยู่เสมอนะคะ อยากจะก่อร่างสร้างตัว ให้มีความประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ บางรายนะคะที่เป็นท่านผู้หญิงนะคะ ชาวราศีมีนนะคะ ที่เป็นท่านสุภาพสตรีนะคะ ก็ให้ระวังเรื่องช่องท้องด้วยนะคะ ช่องท้องนะคะ อาจจะ มีการตรวจประจำปีหรือว่าตรวจภายในนะคะ ช่องท้องนะคะ ในเรื่องของการ ท้องยากแท้งง่ายนะคะ ก็ต้องดูแลตรวจสุขภาพร่างกายเกี่ยวทางด้านช่องท้องของผู้หญิงทั้งหมดนะคะ ต้องตรวจสอบด้วยเรื่องมดลูกเรื่อง อวัยวะภายในของผู้หญิงนะคะ คุณจะสามารถที่จะ บริหารจัดการทางด้านการเงินได้นะคะ เป็นอย่างดีนะคะ มีธุรกิจใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นได้นะคะ มีการเรียนรู้หรือว่ามีการเตรียมงานมาแล้ว หรือว่ามีประสบการณ์มาแล้ว คนที่เคยทำธุรกิจนี้มาแล้ว เคยล้มเหลวมาแล้วนะคะ กลับเอามาทำใหม่นะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จได้ เพราะว่าคุณมีข้อเรียนรู้ที่ผิดพลาดไปแล้วในก่อนหน้านี้นะคะ คุณก็จะเอาประสบการณ์ทางด้านลบหรือว่าทางด้านบวกนั้นๆเนี่ยมาใช้ในการงานหรือว่าในธุรกิจใหม่ๆที่คุณจะเริ่มต้นและลงมือทำในปี 2566 นะคะ ขอให้ชาวราศีมีนประสบความสำเร็จนะคะ ในการงานหรือว่าในสิ่งที่คุณคิดจะทำคิดจะลงมือทำในปี 2566 นี้นะคะ ขอให้โชคดีค่ะ ชาวราศีมีนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ